อ่ะ ดูมือ
ถ่ายดิ ดูมือ
แต่งตัว
เลอะหมดเลย ดูแต่งตัวสลอกกันตั้งแต่ตอนสาย เป็นไง ก็วันนี้ลูกสาว แอบหนีไปเที่ยวกับน้องครับ ไปที่ รักนาคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวจะตามไปกินกาแฟที่รักนาคาเฟ่แล้วก็ ไปถ่ายบรรยากาศ แบบ คาเฟ่กลางทุ่งนาให้เพื่อนๆได้รับชมครับวันนี้ ไป อุ๊ยลืมคาดเข็มขัด เดี๋ยวนี้ กฎหมายใหม่ออกมาครับโอ้โหค่าปรับแพงมาก ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยปรับตั้งหลายพัน ผมจะบอกไว้เลยอ่ะสามร้อยเขาก็แทบยังจะไม่มีตังค์ให้กันแล้วนะครับค่าปรับ อันนี้แหมปรับเป็นพัน เอาอะไรคิดครับ ก็ผมจะไม่พูดเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าพูดแล้วมัน ออกจะทำให้ผมหัวร้อนนิดนึงครับเรื่องกฎหมายบางครั้งก็เกินไปครับ ก็ประมาณว่า เหมือน เหมือนกับไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ เอามาให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ความจริงอ่ะไอ้เรื่องอย่างอื่นตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปทำกฎหมาย อย่างเรื่องค้ายาเงี้ย สมควรจะไปทำ นี่ไอ้เรื่องไม่คาดเข็มขัดไม่ใส่หมวกกันน็อก มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก คนที่เข้าไปลักทรัพย์ไป งัดบ้านคนอื่นนะสมควรเอากฎหมายไปลงโทษเขาแรงๆหน่อย อันนี้มันเป็นเรื่องละหูโทษความจริงไม่น่าจะมาตั้งค่าปรับขนาดนี้ บอกตรง ก็พักเรื่องซีเรียสไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รักนาคาเฟ่ ก็ตอนนี้ มาถึงที่รักนาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับ แต่ว่า เหมือนเข้ามาทางนี้เขาจะมีทางออกอีกทางนึงนะครับ ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องสวนออกไปทางเดิมนะครับ ก็จะเห็นมีเขียนทางออก ไปด้านนู้นได้ครับ แล้วก็ ทางนี้ก็ออกได้ครับ แต่ว่า ตอนขากลับน่าจะออกไปด้านนู้นครับ เพราะว่า มันจะใกล้ทางเข้าบ้าน ก็ที่มานี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ลูกสาวหนีมาเที่ยวครับ หนีมาเที่ยวที่นี่ ก็เลยตามมา ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของที่นี่นะครับ ถือว่าสวยมากครับ อ่ะ <laughs> นนโบกไม้โบกมือกันอยู่ตรงโน้น แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูพวก
ไลฟ์สดนะ
ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายเอาลง YouTube
อ่า
ฝากของหน่อย
นะ
ก็ นี้สั่งกันหรือยัง สั่งอะไรกินกันหรือยัง
สั่งแล้ว เด็กอยู่ในห้องแอร์
เห็นแล้วเมื่อกี้กำลังโบกไม้โบกมือกันอยู่ ก็เดี๋ยว อันนี้ ก็เป็นเมนูที่รักนานะครับ ก็จะมี จะมีอาหารด้วย มาดูเมนูเครื่องดื่ม นี่ ก็เดี๋ยวจะดูว่าอันไหน ตอนนี้ก็คงจะดูที่กาแฟแหละ เพราะว่าตอนนี้ มันเที่ยงแล้ว ไม่มีอะไรนอกจากกาแฟ เพราะกินกาแฟวันละสอง สองครั้งเช้าเที่ยง
อืม
หาปู
อุ้ย ถ้าหาปูต้องมาวันหลัง เอาไว้อาทิตย์หน้าไหม
พ่อไปดูในห้องแอร์
เดี๋ยวพา พาหาเพราะว่าเป็น เป็นเซียนหาปู
ตรงไหนปูตรงไหนมี
อ๋อ ปูตามทุ่งนาเยอะแยะ
ทุ่งนาเยอะแยะเนาะ
ทำไมลูก หนูสั่งอะไรยัง
สั่งแล้ว
ไป เดี๋ยวพ่อไปสั่งเหมือนกัน
ยากนะ
อันนี้นี่บรรยากาศที่รักนานะครับ ก็สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มโต๊ะนะครับที่ว่าเอาไว้นั่งกินอาหารนะครับ มีหลายจุด เดี๋ยวมานั่งชิงช้าให้พ่อดูหน่อยเร็ว ไปไหนกันอะ
ฮาปู
ฮะ
ฮาปู
ไปหาปู หาปูมันต้องเดินตามไอ้นี่ไงคณาเดี๋ยวพ่อไปสั่งก่อน ไปมามาเอาถ่ายพ่อดิ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟ ถ่ายผมนั่ง
อารยามาตะกาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหา ไปสั่งกาแฟก่อน บรรยากาศที่รักนาคาเฟ่
สวยมากค่ะอยากได้บ้านแบบนี้ค่ะ
จะแบบนี้เหรอ
ใช่
ทำได้เลยจัดไปเฮ้ย
ขาดไปนะจ้าเดี๋ยวเอาจาน พี่น้องเออเห็นไหมน้องเนี่ยพี่น้องยายอยากแกง เนี่ยตัวอาหาร อยากกินไหมพี่น้อง ถึงบอกว่ามัวแต่ถ่ายรูปอยากกินแล้วเด็กน้อยบอกว่าอยากกินแล้ว
อันนี้อันนี้เบื้องหลังเบื้องหลังการไลฟ์สด
เด็กน้อยอยากกินแล้วพี่น้อง เด็กน้อยสั่งเป็นเป็นคุณยายไม่ได้สั่งกับพี่น้องเด็กน้อยสั่ง
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะชิมไอ้อเมริกาโน่ส้มนะว่ารสชาติเป็นยังไง
ตามมาเด้อพี่น้อง คน อายเด็กน้อยกินก่อนเด็กน้อยหิว
เดี๋ยวจะชิมส้มด้านล่างก่อนนะ
มีทุกอย่างจ้ะ กับตัน
ข้างล่างแบบ
สนใจตามมาจ้า
ส้มๆเลย แต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบกาแฟดำ
อาหารอร่อย ทุ่งนาเย็นสบาย
อยากลองชิมอ่ะ
คนไหนชอบห้องแอร์ก็อยู่ในห้องแอร์คนไหนชอบแบบธรรมชาติ
อร่อย ใครชอบแบบรสชาติกาแฟก็กาแฟแบบ
ต๊อบเนาะเขาเรียกกระต๊อบเล็กบ้าน คุณพอไหมสวัสดีค่ะ
กาแฟที่ว่าไม่สมไม่ผสมอะไรนะ
ตามยายมาเด้ออยู่ทุ่งนานี่จ้ะ
ก็ด้านล่างก็จะมีส้ม
รักนาคาเฟ่
เพราะว่าส้มเนี่ยมันจะมีรสหวานนะ
ยายอยู่ทุ่งนา
มีรสหวาน
สวัสดีค่ะคุณยายจ้าสวัสดีจ้าคุณพอไหมสวัสดีค่ะ
ด้วยความที่ว่ามันมีความหวานเนี่ยมันเลยทำให้หนักกว่ากาแฟที่อยู่ข้างบน
สวัสดีทุกคนจ้าที่เข้ามาทักทายยาย
มันก็เลยทำให้กาแฟเนี่ยลอยตัวอยู่ข้างบน นะครับ
นี่แหละยายเพิ่งไล่เลยวันนี้เพิ่งไล่จ้ะวันนี้วันอาทิตย์ก็เพิ่งไล่สด
เดี๋ยว จะลองไปทำดูนะครับว่าจะ เป็นยังไง
ประมาณนี้ ไปเที่ยวไหนคะ วันนี้
อร่อยครับ
มาเที่ยวแถวบ้านแถวปักธงชัยจ้ะ มา ยายจะไม่ได้อยู่ในเมืองเลยเพราะวันนี้มาปักมาปักมาเที่ยว นี่แหละมาคาเฟ่ใกล้ๆกับผม กินเผื่อด้วยกินเผื่อด้วย
ก็ใครมีโอกาสเข้ามาเที่ยวนะครับก็
จ้า โอ้ยปะค่ะยิบอะ
เดินทางมาจากทางอำเภอปักธงชัยนะครับ
ไทยบอกว่ากินเผื่อด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
เข้ามาสักประมาณ
มากินเด้อจ้าตามมาจ้า
ยี่สิบกว่ากิโลนะครับ
รอรอจ้า
ก็จะมองเห็นเขาลูกนี้นะครับ
รออยู่เด้อพี่น้องเพื่อนๆรออยู่จ้า
ก็วิ่งตามคลองส่งลำพะเพิงมาเรื่อยๆ มาถึงก็จะเห็นป้ายทางเข้านะครับ
รออยู่จ้ารออยู่
ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีครับ ลมพัดเย็นสบาย ตอนนี้ก็ทุ่งนาก็เขียวขจีครับ
เพราะว่าจะได้เห็นหน้ายายได้
ทีมงานทีมงานมาไลฟ์สดวันนี้ครับ
เห็นหน้า คุยกันข้างนอกแล้วพี่น้องก็คุยกันเห็นหน้ากันนี่แหละ
นี่ อันนี้ก็หนีตามน้องมาเที่ยวก็เลยต้องตามมาดู
ด้วยจ้า จ้าตามมาจ้ากินเกลือแล้วจ้า
ตามมาดูบรรยากาศที่สวยงามของที่นี่ครับ
บรรยากาศดีไม่ใช่คุยหรอก มาดูดีกระตา อยู่กลางทุ่งนาเลย ขอบคุณมากจ้ะคุณ
ไม่เป็นไร
พี่ปลอดภัย
แย่เลย
กินข้าวเที่ยงยังเนาะพี่น้อง
อันนี้กาแฟที่สั่งก็
ตีเล่นตลก
จะเหลือเป็นซากอารยธรรมแล้ว
กินข้าวเที่ยงกันยัง
เนาะ
เกือบหมดแล้ว
แต่ตีเล่นตลก
ถ้ายังไม่กินก็มากินกับยายเด้อ ยายรออยู่จ้าทุ่งนา
วันนี้ตามป้ามาไลฟ์สดครับ
รักนาคาเฟ่ยายรออยู่จ้า
กำลังไลฟ์สด มีอะไรล่ะลูก
อยู่กลางทุ่งเย็น
ดูเฉย
อยากให้มาสัมผัสเอง
บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก
บรรยายไม่ถูก
ถ้ามานั่งซุ้มด้านนอกก็จะเห็นวิวรอบๆ
ก็จะออกให้ไปดูวิวอีกร้อน
แดดบดแล้ว
ข้างนอกมีแดดนะพี่น้องข้างข้างนอกมีแดด
แดดบดแล้ว
แต่ในกระท่อมน่ะลมมันเป่าเข้ามาเย็น
ไหน
เย็น
ไหน
เย็นมีแรง
มันจะไปหาปู
ไป ไปหาปูไหม ไปเปล่า ตอนนี้ ลูกๆกับหลานๆอยาก อยากจับปู นี่เดี๋ยวให้ดูปู
อาจจะเป็นรูงูก็ได้นะ
นี่อันนี้มีปูอยู่ มีรูปู นี่มีปูเห็นไหม ก็จะกด
อุ้ย
จับสิ ใครจะจับ จับสิ
อุ้ย กลัวมันหนีบอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
เป็นไงล่ะเจ้าปู
นี่ได้ปูแล้วหนึ่งตัว ดูสิใครเลอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไต่ขึ้นมา
ก็ต้องดูตามรูอ่ะ มันจะมีรูปู นี่อย่างอันนี้มีรูใช่ไหม แต่ว่าไม่เห็นตัวปู
นี่ พี่เลี้ยวปู ดูปู
นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
หาสิ
ดูตามรูอ่ะ มันจะมันจะอยู่ตามรูตอนเนี้ย แต่ถ้าจะจับปูตอนนี้ก็ต้องยอมเลอะแหละ ใครจะเป็นคนเลอะ
ต้องใช้เท้า นี่พ่อรู้นี่พ่อรู้นี่ พี่มันจะร้อน พ่อรู้นี่ได้ไหมนี่
มันมีตัวไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะหนูมองไม่เห็น
เออ มองไม่เห็นก็ แสดงว่าไม่มี ไปไปดูตรงเงิน
เฮ้ยพ่อหนูไม่กล้าจมหนูกลัวงู
มันไม่มีงูหรอกในนั้นน่ะ
แต่มันจะหนีมือเด็
รูนี้ที่เจอเว้ย มือบัง รูนี้ที่เจอเห็นไหมเห็นไหม มันอุดรูมันไว้เนี่ย แสดงว่า รูนี้เป็นยังไง อ่า รูนี้มีปู
มี
มันอุดรูมันไว้ แต่ว่า ต้องได้จุกเลย โอ้โห เลอะเทอะ เฮ้ยเจอตัวมันแล้ว
อย่างนี้ เสียงปูละ
เสียงมือ
เสียงมันเปิดแหละ
นี่ได้ตัวแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหม
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เฮ้ย
อยู่สองตัวแล้วนะ
เฮ้ ย เฮ้ยหูดับเลย
เฮ้ยตัวนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี
โอ๊ยพี่
ฮะ
พี่ พี่ช่วยด้วย
แต่งตัวยังรอ มาจับปูให้หลาน กรีดการ์ดอะไรกันดูสิ
มันมันกระเด็นออกมาน่ะมันแบบปีนออกมาได้อะ ถ้ามันจะขึ้นมาขยับ
แถวนี้ก็มีรูปูเยอะแยะเลย
ขยับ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 
ก็คอยจกดูครับว่ามันมีปูอยู่หรือเปล่า
อยากลองจกอ่ะแต่นี่คือจก
มาจกให้มันเลอะเลย
รู้นี่ได้ไหมนี่รู้นี่ รู้นี่ได้ไหม
ฮะ
รู้นี่
เฮ้ยรูนี้น่าจะตัวใหญ่อะเนี่ย
หนูขอจกหนูขอจก
เดี๋ยว ให้พ่อจกดูก่อน เฮ้ยมีตัว มีตัวมันอยู่ไม่ลึกด้วย เห็นไหม จับโอ้ยหนีบ เอาใส่ตะกร้า อัศจรรย์ เฮ้ย อย่าเบียด
พี่เหมือนจะตายแล้ว
ไหน มันติด
โอ้ยมีรูปูอยู่เยอะครับแต่ว่า
ปูน่าจะไม่เยอะ
บางรูก็มี นี่นี่มาดูรูนี้ นี่ไม่รู้มีตัวเปล่าเนี่ยจกดูเว้ย
พ่อรู้นี่ล่ะ
มันมีน้ำเดี๋ยวก่อนดิ
พี่ พี่ถือดีกว่า
จะไปเกาหลี
เฮ้ยรูนี้มี รูนี้มี
มันตายเหรอ
รูนี้มี เฮ้ยได้แล้ว
มันแกล้งตาย
มันมือติด
เฮ้ย ปูนิ่ม
ไหน
นี่ไง
ปูนิ่ม ไม่เคยกินปูนิ่ม ไม่เคยกินปูนิ่มเลย
ไม่เคยกิน หยอกไม่เคยกินหยอกไม่เคยกิน
เฮ้ยตรงนี้ก็มี นี่นี่นี่
พี่มันจะ
โอ๊ย
ปูนิ่มชอบปูนิ่ม
เออ
โอ้ย โอ้ลึกมากเลย
มันอยู่ลึก
นี่ไง เออ
พี่จะไต่ขึ้นมาหรือเปล่าไต่
ได้หลายตัว
ได้หลายตัวได้หลายตัว
นี่
นี่ดูตรงไหนมีรู
ไปย่าถือ
ตอนแต่ที่แน่ๆตอนนี้เลอะ
จะไปหา
เขย่าเขย่าลง
มันติดหรือเปล่า มันติด
ไป
มันตาย ตาย
วันนี้ตรงนี้เหมือนจะมี เหมือนจะมีตัว
ปูนี่มันตายง่ายไหม
เฮ้ย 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 <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเล่า อ่า
ตัวเล็ก
ร้องโวยวายแล้วดูมันไต่ขึ้นมาแล้วเคลียร์ลง <laughs>
พี่ถือดีกว่า
เดี๋ยวมาถ่ายพ่อมา เดี๋ยวมาถ่ายพ่อมา
ระยะถือ
เดี๋ยวหนูถือ
ถือนี้
หนูไม่กล้าถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวลบลบลบถ้ามันขึ้นมาก็เขย่าแรง
มาขยับมา นี่นี่นี่ เห็นไหม มันมีขุยใหม่ๆเลยเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีตัวแน่นอน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วพ่อกำลัง
มันดื้อรั้นอ่ะ
นี่ ปูน้อย
ๆบูนง ทุกคนดูขาได้เยอะแล้วนะคะ
ปูน้อยจะดื้อเป็นพิเศษ
<laughs> อัศจรรย์ เฮ้ยนี่ เหมือนมีร่องรอยของปู แต่ว่าไม่น่าจะมีเฮ้ยมีตัวนี่
ปูนิ่มหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หนูชอบปูนิ่ม
อืม
ปูอะไรอ๋อปูกระบอง
หนูอยากลองหาน่ะ
มา
แต่หนูไม่กล้าจก
ไปดูดิตรงไหนมี เดี๋ยวอันเนี้ยโทรศัพท์อะถ่ายจับนิ่งๆแล้วเวลาถ่ายรูปคนรูปอะไรเอ๊ะเกิน
พี่ดื้อดีกว่า
ไม่เอาอ่ะอาริยาถือกล่องอาริยาถือดีๆ
มี
ฮะเดี๋ยวอาริยาถือนี่ดีกว่า
ตัวมัน
ไม่ ไม่ ไม่หนูไม่ยอมถือหรอก
ริยาถือดีๆ ถ่ายดีๆ ริยาถ่ายตรงคนสิ โอ้ย มา กล้องมา
ปู ปูหาย
วาย
โอ้ยเจอแล้ว
ไหน
นี่ไง นี่ไง
เขย่าดิ
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ก็น่าจะมีตัวเพราะรอยมันขุดดินขึ้นมา
ระยะหลบที่มองไม่เห็น
มันอาจจะไปเที่ยว
มันไม่ไปเที่ยวหรอกมันไม่มีตังค์หรือเปล่า <laughs>
ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บข้าวมันก็เลยมี
เฮ้ยนี่ไง ได้แล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่
เยอะ
มันไม่กัดพ่อบ้างเหรอ
มันไม่กล้าหลอก
มีมดด้วย
เอา นี่นี่ตรงนี้อีกอันนึงนี่
โอ้
เยอะ
แป๊บนึง
อันนี้ต้องมี
มาก
นะผมมันพัน
แน่นอนเลย
เยอะมาก บอกเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
ยายได้ปูนิ่มด้วย
เจอแล้ว
เฮ้ยปลามันหลุด
ได้แล้ว
โอ้โห
โอ้ปูเยอะมากเลย มีตัวเดียว รูละตัวตัวละรู
เอาพี่ถือดีกว่า
เดี๋ยว
พี่ถือไปด้วยจับกล้องไปด้วย
ไปไปทางนู้น เฮ้ยนี่ไง
ทุกคนดูปู
ทำไมมันมีปูเยอะจัง
นี่มันอุดไว้มันอุดรูไว้แสดงว่า มันมีตัว
นี่ ทางนี้ก็มี
เฮ้ยปูนิ่ม
ปูนิ่ม
อีกแล้ว
อืม อันนี้ปูนิ่ม
ปูนิ่มอีกแล้ว
ประมาณว่า ตัวมันนิ่มมากเลย
หนูกล้ากัดไหม
ไม่กลัวมันหนีบ
จับตัว
วิริยะจับมดให้พี่หน่อย
นี่ว่ามันหนีบยังไง
ฮะ
มด มด มด
ไหนมด
มือ
<laughs> อันนี้ปูนิ่มอันไหนที่ว่ามันอุดไว้อะ เหมือนปูมันจะตัวมันจะนิ่มๆ
ยายเดินมาแค่นี้ก็เห็นปูเลย
เหมือนมันจะโอ้มันลอกคราบ
ไหนเป็นแม่ไหน
อ๋อมันรอครับ
ปูมันลอกคราบ ตัวมันเพิ่งจะนิ่มๆเมื่อกี้เนี่ยมันเพิ่งลอกคราบออกมา
อยู่ไหนเนาะเต็มเลยพี่น้อง
เดี๋ยวย่าช่วยพี่ถือก่อน
ว่าจีบมือปูหนีบมือยายเลยนี่
เด็กน้อยผู้อยากกินปู
เอ้าปูอีกแล้วเหรอ ยายเจอปูเหรอ
ยายได้ปูอีกแล้วนี่ เห็นไหมพี่น้องปูนี่
เฮ้ยได้ปูน้อย
ปูตาย
ตายละ
เดี๋ยวไปเลย
พี่น้องดูนะปูนี่ ชอบใจใหญ่เลยโอ้ปูเต็มตก
ลูกเอ้ยกูต้อง
นี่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  รูนี้
กล้องเห็นหมดไหมที
รูนี้มีรอยรอยเข้าออกของปู
โคตรถูกกล้องพี่น้องรอแป๊บนึง
เนี่ย
ถ้าเกิดหนูถือกล้องสั่นจะเป็นไรไหมนี่
พยายามอย่าสั่นให้ลูกเพราะว่า กล้องพ่อการ์ดเต็ม
กาเต็ม
เออ พ่อลืมมาลงคอม เว้ยไม่มีตัว
สองตัวแล้ว
มาละเอียดเลยพี่น้อง
เฮ้ยอันนี้มี
ล้างมือไม่มีบ่ล้างมือพี่น้อง
นี่
ได้อีกแล้ว
ได้แล้วจ้ะอ่ะ
ทุกคนดูบรรยากาศก่อนนะคะ สวยมากเลยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวนะคะ
โอ้เยอะแยะ
เฮ้ยจะตกจะตก
แต่งตัวสลอมมันจกปูให้เปื้อน
ยาวไว้
ก็จะตาย
พ่อหนูขอลองจกหน่อยได้ไหม
ไม่ให้มันเลอะคนเดียวสลูก
มือยายเลอะเลย ถูกกล้องพี่น้องจริง มือใหม่เนาะกล้องก็ยังไม่
อุ้ย
ถ่ายน้องตกคณะด้วย เอาดีๆเดี๋ยวพากันตกทั้งคู่ยุ่งเลย
อันนี้ภาพจริงนะคะไม่ใช่คอนเทนต์
โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ภาพจริงจ้า
เดี๋ยว ขยายรูมันก่อน
พี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อยายเลยอยากมาทุ่งนาก็อยากเห็นเนี่ย
โอ้ยมันขึ้นมาแล้ว
สลัดไปลูก ไปย่าไปเป่าปูลูก
อันนี้ลงลงทุนมาจกปูให้หลาน
อืม ดู หลานอยากกิน
แต่งตัวซะหล่อมาจกปู เลอะหมดเลย
พี่น้องดู
เฮ้ย
ไปเขาร่มลูกไว้ร้อนไปยังจะไม่สบายปะ
นี่ได้แล้วอ่ะ
ไม่สบายหรอก
โอ้ย
ตัวสุดท้าย
นี่ดูได้พี่น้องเลย
ไป
ได้ปูเยอะดูอะไรนะ
ปูเยอะจริงๆ
อ้าวยังยังยัง
ปูเยอะมากเลยจ้ะ นกกระท่อมพี่น้องเคยเห็นกระท่อมนาไหม กระท่อมนาเห็นไหม
คนภาคอีสานอีสานเรียกเถียงนา
เถียงนาเขาเรียกเถียงนาพี่น้อง
เอาไว้
เขาจะเวลาพักเที่ยงพักอะไรเขาจะมานั่งกินกระท่อม
ถ่ายไหม
เถียงนา
ถ่าย
นั่งกินข้าวที่กระท่อมเถียงนา
หายากที่มีปวกมีกระท่อมอยู่ในทุ่งนาพี่น้องเนี่ยเขาอนุรักษ์ไว้อยู่
นี่ อีกหนึ่งตัว
แต่ก่อนปวกหลายหลายนี่เขาดุดออกพี่น้องมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแกว่งล้าง
ไหนอะ
เลยเป็นโล่งๆแต่ก่อน
ในคลอง
พอยัง
มีปวกปลูกผักปลูกอะไร
พอหรือยัง
พอละได้เยอะแล้ว
กินกันชาวไร่ชาวนา
พอหรือยัง
อ่ะดูมือ
ถ่ายดิ ดูมือ
แต่งตัว
เลอะหมดเลย ดูแต่งตัวสลอกันตั้งแต่ตอน เป็นไงอันนี้เดี๋ยวล้างปูเขย่าเลยลูกเขย่าเขย่า
สวัสดีค่ะเข้ามาทักทายค่ะ
นี่แค่แค่คนา คนาคันเดียวนะ ยังไม่ได้ไปหลายที่ถ้าไปหลายที่จะได้เยอะกว่านี้ เขย่าแรงๆเลย เขย่าเขย่าเดี๋ยวขี้โคลนมันก็หลุด
ไม่ใครอยาก
เก่งๆขยาวค่ะ
อุ้ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่รังใน ไปสุดเลย
เห็นไหม เริ่มสะอาดแล้วได้ปูเยอะอยู่ อันที่เป็นปูนิ่มก็มีได้ปูนิ่มมาสองตัวเพราะว่าไอ้ปูนิ่มที่ได้เนี่ย มันเป็นใน มันอุดรังมันไว้ เออมันลอกคราบ ตัวมันก็เลยนิ่ม
ไม่จับก็ไม่จับไอ้ซู
มากินเลยเด็กๆบอกเขาว่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดเขาทำให้
ก็ตอนนี้ กล้องการ์ดเต็มนะครับก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย ตอนนี้ก็ คงต้องปิดคลิปนะครับตอนนี้ พอใกล้ได้เวลาออกไปขายของแล้วไปลูกสาวเราต้องกลับพร้อมกันเด้ ในเมื่อเธอต้องไปขายของกับพ่อ
ต้องไปด้วยเหรอ
วันนี้ไปด้วย
ไปตลาดไหนมัน
ไปตลาดเปี่ยมสุข
แซ่บๆจ้า